เลือดไก่ค่ะ ก้อนละ 8 บาทแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ วันนี้จะแกงไก่บ้านนะคะ แกงเผ็ดไก่บ้าน ใส่เลือดไก่ ใส่มะเขือ แล้วก็ใส่หน่อไม้ แต่เผอิญว่าแกงเสร็จแล้วค่ะ ลืมเลือดค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นพอคำพอทานของเรานี่แหละค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามแบบความชอบของแต่ละบ้านเลยนะคะ นำไปลวกในน้ำร้อนก่อนนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของเลือด แล้วก็ทำให้เกิดความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เขาก็จะมีแบบแก่หน่อยนึงเนาะ ถ้าเราทำทานเองอะ ยังไงก็ทานได้ เนื่องจากเมื่อสักครู่ไปตลาดนะคะ ติ้งก็ลืมซื้อมะเขือเลย ติ้งจะแช่มะเขือในน้ำมะนาวนะคะ เพื่อไม่ให้ดำ แต่ที่ดำๆที่เห็นเนี่ยก็คือมะเขือเขาแก่นะคะ ไม่ใช่ว่าดำเพราะว่าเราแช่น้ำ เนี่ยผสมน้ำมะนาวแล้วค่ะ หน่อไม้นะคะ ก็เป็นหน่อไม้ต้มที่เราได้จากตลาดละค่ะ เดี๋ยวติ้งจะนำเข้ามาลวกอีกทีหนึ่งนะคะ วิธีลวกหน่อไม้อีกครั้งหนึ่งของติ้ง ติ้งก็จะต้มน้ำนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงอย่างนี้นะคะ ใส่ไปนิดนึง เพื่อลดความขมความขื่นของหน่อไม้นะคะ นำหน่อไม้เราลงไปเลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนเดือด แล้วเราก็กรองน้ำร้อนทิ้งนะคะ พักไว้รอแกงค่ะ ตั้งกระทะเคี่ยวหัวกะทิก่อนนะคะ เช่นเคยค่ะ ติ้งชอบเคี่ยวให้หัวกะทิเขาแตกมันก่อนแล้วถึงใส่พริกแกงนะคะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ผิวมะกรูดหอมแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราโขลกเองนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากใส่มากนะคะ ตามชอบได้เลย แล้วก็เคี่ยวต่อไปนิดนึงนะคะ จะสังเกตว่ากะทิเขาจะเริ่มแบบแตกมันลอยหน้าแล้วค่ะ ต่อไปเป็นเนื้อไก่นะคะ เป็นเนื้อไก่ของเรา ไก่บ้านนะคะ เนื้อแน่นๆเลยค่ะ นำเนื้อไก่ลงเคี่ยวได้เลยนะคะ วันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ ใช้2เตาเลย เตาหนึ่งก็ทอดเนื้อแดดเดียว ไว้ทานกับแกงนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ปลาค่ะ ประมาณอย่างละ1ช้อนก่อนนะคะ ใครทานเป็นเกลือป่นแทนน้ำปลาก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ระหว่างที่เราเคี่ยวไก่ให้สุกนะคะ ติ้งก็จะเติมหางกะทิเข้าไปค่ะ แกงลอยหน้าแดงสวยมากเลยค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆสักประมาณ 20 นาทีนะคะ ช้อนฟองทิ้งหน่อยนะคะ ทำให้อาหารเราไม่เสียง่ายนะคะ ต่อไปก็เป็นคิวของหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ลวกของเรานะคะ ใส่ไปเลยจ้ะ ก่อนใส่มะเขือเดี๋ยวติ้งใส่เป็นหัวกะทิเติมเข้าไปให้มันข้นๆนะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นขึ้นมานะคะ ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่กะทิเข้าไปได้เยอะๆเลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ตอนที่เราโขลกพริกแกงเนี่ย ติ้งก็จะใส่เป็นผิวมะกรูดไปแล้ว ฉะนั้นใบมะกรูดติ้งเลยจะมาปิดท้ายเขามีความสวยงามเขียวนะคะ ตอนท้ายเลย มาถึงคิวของมะเขือขี้เหร่แต่ว่าปลอดสารของเรานะคะ มะเขือจากสวนจันทบุรีค่ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ชิมรสชาติทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลเนี่ยลองชิมดูก่อนนะคะ เพราะว่ากะทิเขาก็จะมีความหวานอยู่ในตัวของมะพร้าวอยู่แล้วเนาะ พริกนะคะ จะใส่เป็นพริกขี้หนูสวนกับพริกชี้ฟ้าหั่นค่ะ เพิ่มความเผ็ดไปนะคะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ จะใส่ใบโหระพาแล้วค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ เราจะใส่เป็นใบโหระพานะคะ นี่คือสุดท้ายท้ายสุดของเราละ ใส่ตอนที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะ จะทำให้ใบโหระพาเขียวสด น่าทาน อ๋อไม่สดหรอกค่ะ แต่ว่าเขียว สังเกตมะเขือนะคะ มะเขือไม่ดำเลย เสร็จแล้วทานข้าว วันนี้แกงเผ็ดไก่ของเราเลยมี2เวอร์ชันนะคะ ก็คือเวอร์ชันที่ใส่เลือดไก่กับไม่ใส่เลือดไก่ เนื่องจากช่วงต้นคลิปติ้งก็แจ้งไปว่าลืมนะคะ ทำเสร็จอัดคลิปลืมใส่เลือด ติ้งก็เลยต้องนำเลือดมาลวกจนสุกจนนิ่มนะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ครัวบ้านๆคนนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกับติ้งในเมนูต่อไปค่ะ กินกับติ้งวันนี้ไปแล้วค่ะ